Good morning ค่ะ วันที่ 3 แล้วนะคะกับ road trip ทริปนี้นะคะ เช้านี้ก็คือก็ไม่เช้าหรอกชีวิตก็เริ่มต้นประมาณ 11:30 นนะคะ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะไป one day trip นะคะ เส้นสันกำแพง แล้วก็ ตั้งใจว่าจะไปสุดที่แม่ออนนะคะ ไปครับ เที่ยวกัน แล้วเราก็มาถึงกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ ร้านกาแฟนะคะ ชื่อ ปางร่มค่ะ เดี๋ยวก็จะนั่งทานกาแฟนะคะ ชิลๆอยู่ที่นี่สักพักหนึ่ง หอบงานมาทำด้วยนะคะ บรรยากาศคือได้มาก กิน กาแฟแล้ว กินข้าวแล้วนะคะ ตรงนี้ก็มี ทางลงแบบว่า ให้เราลงไปเล่นน้ำได้ หลังจากที่เราออกไปเที่ยวข้างนอกมานะคะ ก็กลับเข้ามาโรงแรมแล้วค่ะ ในรถเมื่อกี้เหลือแบตประมาณ 65% นะคะ ก็มาชาร์จต่อค่ะ แล้วก็ เมื่อกี้ก็ดูนะคะว่าแบตจะเต็มเมื่อไหร่ ก็คือใช้เวลาตี 4เต็มพอดีค่ะ Good morning นะคะ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ก็ทำการเช็คเอาท์เรียบร้อยค่ะ ส่วนรถก็ชาร์จแบตเต็มแล้วนะคะ ตั้งแต่ตี 4ของวันนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าขากลับ แบตจากที่นี่เราจะไปได้ ถึงจังหวัดตากไหมนะคะ ไปค่ะ กลับกรุงเทพแล้วค่ะ แบตเต็มร้อยนะคะ ในนี้ก็โชว์ว่าเราสามารถไปได้อีก 383 กิโลเมตรค่ะ ขณะนี้เวลา บ่ายโมง 20 นาทีนะคะ เราก็มาถึงจังหวัดตากกันแล้วค่ะ ด้วยแบตเตอรี่ที่ยังเหลือนะคะ 26% ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปแวะที่ PA บางจากเมืองตากนะคะ เพื่อแวะชาร์จแบตค่ะ แล้วก็จะหาอะไรทานด้วยค่ะ หิวแล้ว เนี่ยเราก็ถึงช้ากว่ากำหนดไป 5 นาทีนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ค่ะ เราได้รับสิทธิ์ต่อคิวไปจ่ายค่าปรับค่ะ <laughs> เดี๋ยวเพลินไปนิดนึงนะคะ ถึงแล้วนะคะ บางจาก เมืองตาก แล้วนู่นก็คือ ตู้ชาร์จไฟของเราค่ะ ระหว่างรอชาร์จแบตนะคะ ก็เดินมาทานข้าวที่ร้านนี้ค่ะ ก็คืออยู่ไม่ไกลจากปั๊มบางจากนะคะ เดินได้ค่ะประมาณ 120 เมตรค่ะ ผ่านไปแล้ว 1 ชั่วโมงกับ 10 นาทีนะคะ เราน่าจะได้ไฟเพิ่มมาเป็นประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ หรือยังไงใดๆ เสียค่าชาร์จไปประมาณ 200 บาท 2 ชั่วโมงผ่านไปแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือถึงนครสวรรค์แล้วค่ะ แล้วก็เลยออกมาแล้วนะคะ กำลังจะไปที่ปั๊ม PT พยุหคีรีนะคะ ไปที่ตู้เดิมตอนขามาเลยค่ะ ตู้ชาร์จไวนะคะ 1 ทุ่ม 19 นาทีนะคะ ตอนนี้ก็ถึงดอนเมืองแล้วค่ะ เหลือแบตอีก 38% นะคะ ระยะทางได้อีก 137 กิโลเมตร สบายๆเลย เดี๋ยวเรามาดูสรุปการเดินทางทริปเชียงใหม่กรุงเทพวันนี้นะคะ ในนี้ก็จะสรุปให้แล้วว่าออกเดินทางตั้งแต่ 10 โมง 23 นาทีนะคะ ระยะเวลาการเดินทางวันนี้ก็คือ 6 ชั่วโมงกับอีก 50 นาทีนะคะ ระยะทาง 663 กิโลเมตรนะคะ ใช้ไฟประมาณ 20 กิโลวัตต์อาวต่อ 100 กิโลเมตรค่ะ แล้วก็ความเร็วเฉลี่ยนะคะ 98 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทริปนี้ถือว่าเราทำเวลาได้ดีนะคะ ดีกว่าทริปที่แล้วมากๆเลยค่ะ
สรุปว่าไปเชียงใหม่รอบนี้รอดหรือไม่รอดคะ
ไปเชียงใหม่รอบนี้ใช่ไหมรอดถือว่าทำเวลาได้ดีกว่าครั้งที่แล้วเพราะว่าเหมือนครั้งที่แล้วเรามีประสบการณ์มาแล้วว่าอะไรคือข้อผิดพลาด
อืม อ่าใช่
เออแล้วก็รอบเนี้ยใช่ไหมพี่ก็ซื้อสาย AC เวลาตามที่พี่ตั้งใจ เออแล้วตอนแรกก็คิดว่าจะได้ใช้หรือเปล่าเออแล้วก็ได้ใช้จริงๆเพราะว่าที่โรงแรมเวียงป่าอะ
ต้องมี อืม อ่า
สาย DC ของโรงแรมมาใช้ไม่ได้
อ่า
เอ อก็เลยได้ควักสาย AC ที่ตัวเองซื้อมาออกมาใช้
โอเค
ซื้อมา10,000อะคุ้มปะล่ะ
คุ้ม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 แน่นอนเอาแล้วทริปเชียงใหม่รอบนี้มีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรบ้างไหม
เออคลิปนี้ถือว่าคุ้มได้ใช้ เอาที่เจอเลยนะก็คือเรื่องแบบคือถ้าเกิดว่าเราอะไปใช้ที่ชาร์จสาธารณะใช่ปะ
อืม อืมหือ
คือเราอะก็ต้องดูเวลาของตัวเองด้วย
อ่าใช่ใช่
เออว่ารถเราอะจะชาร์จเต็มเมื่อไหร่เพราะคือเราอะก็ต้องคิดถึงคนข้างหลังที่เขาใช้รถไฟฟ้าเหมือนกันเราก็มาชาร์จต่อจากเรา
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ ใช่
อย่างบางคันถ้าเป็นไฮบริดก็คือใช้ทั้งไฟฟ้าและน้ำมันถูกปะเพราะฉะนั้นเขาก็จะชาร์จไฟได้แค่แป๊บเดียวเพราะคือ
อืม อืม อ่า
ก็เขาก็ใช้ระบบน้ำมันได้อะไรเงี้ยแต่อย่างบางทีเราถ้าเป็นไฟฟ้า100%อะแล้วเราต่อคิวอยู่แต่คือเขาไม่มาย้ายรถเงี้ย
อ่า ใช่ใช่ อ่า
เออซึ่งมันก็แบบอาจจะไม่โอเคก็เลยต้องโทรแจ้งทางโรงแรม
ค่ะ
ให้ความเจ้าของรถมาย้ายเลย
อ๋อ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะที่
ใช้รถไฟฟ้า
ชาร์จใช
แล้วเว่ลาชาร์จอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือให้ดูเวลาของตัวเองด้วยเนาะเผื่อแบบคนข้างหลัง
แล้วก็แบ่งกันให้คันอื่นๆเนาะเพราะว่ารถไฟฟ้า
ใช่จะได้แบบได้ชาร์จเหมือนกัน
ใช่ ก็ฝากให้เพื่อนๆข้อนี้ด้วยนะคะแบบกับการใช้รถไฟฟ้าค่ะ
ก็ที่เราอะทำคลิปเนี้ยขึ้นมาเนาะก็เพื่อหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้รถไฟฟ้าเหมือนกับเราเวลาหาข้อมูลในการเดินทางต่างจังหวัดเดินทางไกลอะไรแบบนี้เออ
อืม ใช่ สำคัญเพราะว่าเราต้องเตรียมทำการบ้านมาก่อนนะคะก็อ่ยากให้คลิปนี้
ใช ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่ใช้รถไฟฟ้าทุกท่านนะคะส่วนคลิปหน้าเราจะไปไหนกัน
คลิปหน้านะคะเราก็จะไปเชียงใหม่เหมือนกันแต่ว่าเชียงใหม่รอบนี้เราจะใช้รถคนละคันกับพี่จัมเราจะใช้รถไฟฟ้ากับรถน้ำมันนะคะเราเอามาเปรียบเทียบกันว่า
อ่า
ระหว่างในเรื่องของเวลา
ความสะดวกสบายต่างๆจะเป็นยังไง
ค่าใช้จ่าย ใช่อันไหนเป็นยังไงนะคะก็เพื่อนๆอยากถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะคะก็อยากให้
ฝาก
กดไลค์
กดแชร์
กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง JumpBowsogood นะคะแล้วพบกันใหม่
JumpBowsogood ด้วยนะคะพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ
ปีหน้านะคะ
สำหรับ EP นี้ บ๊ายบายค่ะ